มีแฟนแล้ว
พี่อูพี่อูเข้ากล้องครับ
เอ้ย
พี่เก
นี่ไงกางเกงสีม่วงเออ
อยู่แล้ว
แต่จริงอะอยากได้เหลืองเนี่ยใส่รองเท้าเหลืองมา
นี่คืออะไรเนี่ย อันนี้นี่นี่
โอเคให้เวลาห้านาที
เริ่ม
แค่ไหนนะ
อ่ะคิดว่าใครชนะ
เฮ้ยคุณไม่นั่งหรอเป็น
พี่บอลไม่ฟังเลยพี่บอลไม่ฟังเลยอ่ะคิดว่าใครชนะ
เดี๋ยวก่อน
อ๋อถ้าเกิดที่นั่ง
ที่นั่งแถวหน้า
ที่นั่งถือว่าอยู่อยู่มานาน
เอาอาวุโส
เหมือนเหมือนมึงกับกูที่เป็นกัปตันทีมตอนนี้
ก่อนทำไมถามก่อนจริงๆคิดว่าเราเตะไหวไหม
เออ
เฮ้ยไหวอยู่แล้ว
เราไหวอยู่แล้วถามนักข่าวที่นั่งนี่ไหวหรือเปล่า
เออเราไหวมาสองคน
ไหวไหว
ไหวไหว
ก็คือ
คนที่เขาเตะบอลประจำอยู่แล้ว
แล้วเราอ่ะ
ผมก็เตะ
เขาก็เตะ
เตะบ้างเรื่อยๆไป
แต่ว่าแต่ว่าเรามีแผนแล้วถ้าเกิดไม่ไหวเราก็ให้น้องๆฟิตๆไปวิ่งแทน
ถูกต้องเพราะว่าปีนี้เอาจริงๆถ้าจะเห็นว่าโฉมหน้าถ้าเกิดไปดูจับฉลากของรอบที่แล้วกับรอบนี้หน้านักฟุตบอลเปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
มีน้องๆแบบใหม่ๆเข้ามาเยอะมาก
อีกหน่อยเราก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละ
เดี๋ยวเข้าไปแล้ว
แต่ฝั่งสีเหลืองดูเหมือนจะมีเด็กๆเยอะ
อ๋อใช่ของผมจะแบบมีน้องๆวัยรุ่นเยอะมากกว่าทีมนี้ทีมนี้เขาจะจับฉลากไปเจอแบบอาวุโสใช้ได้
เรียกว่าอย่าพูดว่าอาวุโสเลยเรียกว่าผู้มีประสบการณ์
ประสบการณ์
ผู้มีประสบการณ์
คือตัวตึงอยู่ทีมนี้หมดเลยนะคนเก่งคน
ตัวตึง
ดีเด่นคุณ
อ๋อปากไงใช้ใช้ปากเล่นทีมนี้แต่ละคน
เวลายิ้มอย่างนี้ ไม่หรอกแต่ว่าคือฟุตบอลช่องอ่ะมันก็โอเคเน้นสนุกสนานด้วยเน้นฝีมือด้วยแล้วก็เน้นเฮฮาด้วยครับสุดท้ายแล้วมันต้องมายิงจุด
เฮฮาเป็นเรื่องสำคัญ
สำคัญ
แต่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 ตัว
อยากชนะครับ
แต่ตัวฝีเท้าอยู่ทีมนี้เยอะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ทีมผมก็มี
เฮ้ยทีมนี้ก็ดี
นายณภัทร
แต่พูดจริงเท่าเท่าที่ดูเนี่ยคือสูสีนะ
สูสี
เอาจริงสูสีเลยแต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่เห็นหมดทุกคนเพราะบางคนไม่ได้มาแต่ถือว่าตัวสูสีเลย
ครับผม
มีความหวังกับใครได้ไหมคะ
ที่รู้สึกว่าต้องคะแนนนำลูกแรกของเรา
เอาจริงพูดจริงปีนี้ตั้งใจ train จุดโทษอย่างเดียวเลย
เหรอคุณ train ใคร
แบรี่ปีนี้ผมจะเอาแบรี่ให้ยิงจุดโทษให้เขาให้ได้ผมเอาใจช่วยเขามาตลอด
ครับของผมลูกแรกผมป้อนให้นายณภัทรยิงก่อนเลย
อ่า
แล้วก็เลิกเลยจบ
น้องนายคือความหวังของทีมเรา
นายนายณภัทรวิ่งเร็วมากตอนนี้บอกว่าวิ่งด้วยพลังความรักคุณนายปั๊บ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 
พี่บอยเขาขิงก่อนพี่บอยก็ฟังความรักเหมือนกัน
เฮ้ยเก็บเก็บขิงไม่กินกระจกเข้าใจป่ะ
ความรักความรักของผมมันเกือบปีแล้วของคุณนายเขาเพิ่งมาเป็นเดือนวิ่งพลังมีแรง
สดใสสดใส
สดใส
ของพี่เกดเท่าไหร่คะ
ผมเกตวิ่งแบบวิ่งวิ่งเร็วอยู่ข้างใน
เออยังไงทำไมทำไมไม่อยู่ข้างใน
ไม่
ไม่มี
ไม่ไปตีความอะไรแบบนั้น
ไม่อันนี้คุณเรื่องฟุตบอลคุณเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องฟุตบอล
ไม่เอาพูดถึงเรื่องทีมเกาหลีทุกคนบอกว่าจริงๆพี่เกดไม่ได้เหงานะทีมนั้นอ่ะ
เอ้าผมก็มีเพื่อนๆ
แต่เพื่อนๆก็มีเป็นคู่นะครับ
มันมีคนที่ไม่มีคู่ก็มี
อ่า
อ๋อเป็นน้องๆที่ไปเป็นตากล้องอะไรอย่างงี้
ไม่มีรีบไปถึงว่ากำลังจะบอกว่าเอ๊ะคุณเกรทเขามีคู่ไปด้วยหรือเปล่า
เผื่อคนจะสงสัยกันจริงๆแล้วผมไม่มีใครไปด้วยเลยก็ไปกับเพื่อนๆนี่แหละ
มีหลบกล้องลำบากตายเลย ไม่มีเกณฑ์ไม่มีครับจริงแล้วคือโอเคทริปนั้นน่ะมันไปถ่ายรายการครับถึงแม้ว่าจะไปเป็นคู่แต่ว่าเราไม่ได้แยกเดินกันอยู่แล้วก็ไปเป็นแก๊งๆนั่นแหละเพราะฉะนั้นเกณฑ์ก็ไม่ได้เหงาหรอกไปอยู่ด้วยกัน
ใช่
หลายคนก็เลยแบบสงสารอยากกุมมือแต่ว่าคนที่ไปด้วยมาก่อนหน้านี้บอกว่าไม่ต้องมีใครกุมของพี่เกรทเลย
เอ้ยผมสบายจริงๆคือคืออยู่อยู่กับเพื่อนๆผมสนุก
ใช่ใช่เฮฮา
แล้วเห็นเวลาคนอื่นเขาสวีทกันอ่ะ
ก็รำคาญเหมือนกันอะไรเงี้ย
รำคาญใครที่
เอางี้ละเออพูดตรงๆเลยรำคาญใครสุด
ถ้าพูดจริงเลยนะ
พูดพร้อมกันเลยป่ะพูดพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม
อเล็ก
อเล็กก็อยู่ตรงนี้ไง
นี่
แสดงว่าเขาหวานมากเลยใช่ไหมคะพี่พายแสดงว่าเขาหวานมากเลย
ทิ้งทิ้งระเบิดเดี๋ยวเวลาพอมันมีงานเดี๋ยวมันก็มาด่าแล้ว
มันก็ไม่ได้
บอย
มันก็ไม่ได้เป็นพวกแบบว่าหวานแบบนอกหน้าเราแต่มันจะแบบ
คือแซวแล้วสนุกอะอะเอางี้ดีกว่า
อ่ะถามก่อนไปเห็นว่าพี่
ทำไมเราเข้าเกาหลีไม่ได้
เข้าเกาหลีไม่ได้
อ๋อที่โดนเรียกกันเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
อาจจะเพราะว่าเคยไปครั้งแรก
ผมเพิ่งไปเกาหลีครั้งแรกเออเป็นครั้งแรกเลยแล้วเขาก็เขาก็เรียกผมเข้าไปในห้องแต่ว่าก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนแบบเรียกเข้าไปแล้วก็เหมือนให้ไปให้ไปปั๊มอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นไม่มีอะไรแต่ว่าตอนนั้นก็โลกๆนิดนึงเหมือนกัน
นานาตอนนั้นเรามีวิธีบอกไปไงว่าเราแบบซุปเปอร์สตาร์นะ
ดารา
โนพี่ผมยิ้มอย่างเดียวเลยผมไม่สามารถผมไม่ได้บอกอะไรเขาก็แบบว่าเพราะว่าจริงๆพาสปอร์ตอ่ะคือมันจะมีเล่มที่เราเดินทางมาเยอะพอสมควรมันจะเป็นเล่มเก่าผมก็หนีบไปแล้วไอ้เล่มใหม่เนี่ยคือ
ขาว
เอี่ยมเลยแล้วก็ก็ยื่นให้สองเล่มแล้วนะแต่ว่าเขาก็ก็ยังเรียกเข้าไปอยู่ดี
เขาขอดูหลักฐานอะไร
เออถ้าตมผมโดนเดียวเขินกันนะ
ประสบการณ์ใหม่
ช่วยป่ะเพื่อนๆหรือว่าลุ้นว่าให้มันติดตรงนั้นแหละ
อ๋อเพื่อนลุ้นเพราะว่าเพื่อนดีใจได้คอนเทนต์
เออเพราะว่าตอนนั้นผมออกมาแล้วผมกับเกสทุกคนออกมาแล้วมีมีนี่อยู่เอ้ยผมเป๊กแล้วก็ตอนนั้นไปก่อนผมเป๊กเปวิว
อ่าออกมาหมดแล้ว
หมดแล้วเหลือนี่คนเดียวก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยครั้งนี้กูติดตัวห้องดำว่ะ
เขาเขาเรียก
ไม่ได้ยืนรอเขาหรอกพี่บอย
ไม่รอไปเอากระเป๋ากันหมดแล้ว
เออลงมาตรงที่กระเป๋าไงไม่เพราะว่าเวลาผ่านตมเขาเขาจะไม่ค่อยยืนรออยู่แล้วเขาจะให้ลงมาเลยใช่
ดูเป็นลางหมดเลยทั้งทริปนี้เพราะว่าโบกับนิว
โอ้ใช่ตลกมากแต่จริงมันเป็นทริปที่แบบว่าถ้าใครดูรายการจะแบบว่าเฮ้ยไม่ได้เป็นคอนเทนต์ที่
ทริปนี้
make ขึ้นมานะ
ใช่
โอ้เป็นแบบ
คือทุกคนมีเรื่องหมดอันนี้จริงๆโดนแต่คุณแล้ว
โดนแต่ผมแล้วผมโดนเรื่องแบบว่าพวงกุญแจก่อน
พวงกุญแจเขาเหมือนแบบเป็นพวงกุญแจมือแต่เป็นอันเล็กๆ
พวงกุญแจคือเป็นพวงกุญแจแต่มันเป็นพวงกุญแจที่แบบเหมือนกับกุญแจมืออย่างเงี้ยแต่เป็นอันเล็กๆเขาบอกว่าถ้าอะไรก็ตามที่มันรูปทรงเหมือนอาวุธอ่ะคือไม่ได้ก็เลยโดนยึด
แล้วผมติดตม
ติดตมเสร็จแล้วปุ๊บมาเป็นไอ้เป๊กบอกว่าคุณนิวลืมทำ เค ที เอ เสร็จแล้วของคุณโบย เค ที เอ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ไอ้เจมส์ซื้อตั๋วผิดเดือนไอ้นี่โง่สุด อันนี้คือซื้อตั๋วบินบินมกราซื้อตั๋วกุมภาอันนี้หนักสุด
มันมันกลายเป็นรวมตัวกันไม่ได้ไหมฮะพอรวมตัวมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้ไหม
แต่ก็ดี
ก็ชงชงเหมือนกันนะใช่ก็ถือว่าแบบตอนแรกอ่ะจะถ่ายกันแค่สี่ อี พี ก็เลยมี อี พี นี้โผล่ขึ้นมาเพิ่มอีก อี พี หนึ่ง
ถามวาเลนไทน์ delay ของเราหน่อย
ครับ delay เพราะว่าผมไปญี่ปุ่น ใช่ไปไปญี่ปุ่นกับของช่องสามนะไปไปของละครใช่ครับก็เลย
สายลาบิกอส
อืม
กลับมา delay ครับครับแค่นั้นเอง
อืมเป็นไงคะ
จะไม่มีอะไรกลับมาก็นัดกินข้าวกัน
ไม่เคยได้ฉลองตรงวันเลยนะคะคู่เราอ่ะ
โอ้ใช่ปีที่แล้วผมก็ติดโควิดใช่ปีนี้ก็
อ๋อเออจำได้
ความรักมันไม่ต้องตรงวันก็ได้ทุกคน
อ่าแล้วทำไมต้องเป็นดอกทานตะวันอีกแล้ว
อ๋อเพราะว่าผมว่าเขาสดใสเหมือนดอกทานตะวันครับ
เออจะคงคอนเซปต์นี้ไปทุกปี
ความจริงก็ชอบดอกทานตะวันด้วยแล้วก็มันเหมือนเขาด้วยแค่นั้นเอง
มีอะไรพิเศษขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมคะ
น่ารัก
ไม่มีแค่นั้นแหละก็กินข้าวกันให้ดอกมงดอกไม้
ไม่แต่พิเศษปีนี้ก็คือเขาพูดไปในคลิปเลยว่าเฟย์แฟนบอย
อ๋อในรายการ
เฮ้ยอะไรรายการรายการ
ก็สนุกสนาน
อันนี้อันนี้เขาเล่าให้ฟังหรือเขาอวด
อวดอวดแหละ
อันนี้มันในรายการ
เฟย์แฟนบอยน่ารักน่ารัก
ก็เป็นแฟนกันที่พูดว่าอะไรอ่ะ
เออ ส่วนของพี่เกสแจ็คกี้ก็
พี่พี่ insert หน้าผมไปเยอะ
เออ ของพี่เกสแจ็คกี้ก็ฝากมาบอกว่าที่เป็นข่าวไม่จริงค่ะเขายังโสดอยู่
กับจูเนียร์กับจูเนียร์
เออ
อ๋อจริงๆจริงๆเพิ่งรู้เมื่อกี้
ตอนแรก อ้าวนี่ไงวันนั้น
เออ
เพิ่งรู้เมื่อกี้
เขาน้อยใจบอกว่าพี่เกสจะรู้เรื่องหรือเปล่าว่าแจ็คกี้มีข่าวอะ
เออเขาเป็นห่วงความรู้สึกพี่เกส
โอ้ก็ว่าเมื่อกี้มึงมองจูเนียร์บีจีเกีย
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
มองมองกับอย่างเงี้ยบอก
ไม่ก็เพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นข่าวแต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อ๋อ
แต่เขาก็ยังยกให้เราเป็นแบบสเปคต้นแบบ
เออ
โอ้ แจ็คกี้น่ารักจริงๆเลย
เออ
ขอบคุณมาก
เขากลัวเราไม่สบายใจว่าเออเขาแบบ
เขาเป็นห่วงความรู้สึกเรา
พวกเราก็บิ้วเก่งจริงเลยนะ
ไม่แต่เขาบอกว่าสเปคเขาคือสูงค้ำดำแดด
อ๋อสูงความน้ำแดดเออมันใช่ผมหมดเลย
เอออ่ะเราเรารู้สึกไงเราตอนนี้เรายังเป็นที่หนึ่งในใจเขาอยู่เลยพี่เกด
ดีใจครับดีใจดีใจ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่บอยปีนี้เราจะหาแฟนให้เขาไหมเพราะว่าหลายคนเป็นห่วงเขา
ไม่ต้องหาหรอกเขาหาของเขาได้แต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นเรียกว่า
พูดดีๆพูดดี
ผมมารู้จักเขามานานครับเขาก็เป็นคนที่แบบถ้ายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครอะไรเขายังรักที่จะแบบ มีอิสระอยู่คนเดียว
เอาแบบไม่มีความลับต่อกัน
จริงๆนี่รู้จักกันมานานเป็นอย่างนี้จริงๆ
ๆใช่ใช่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เออ
เออก็แบบเพราะเราจะคุยกันว่าเอ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยบอกเออชอบอยู่อย่างนี้ว่ะนู่นนี่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่คนคนจะบอกว่ากลัวผมเหงาอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาแต่ว่า
ผมไม่ยอม
ไม่ได้เหงาครับมีความสุขดี
เออเอาผมก็พูดประโยคสุดท้ายแล้วกันให้ทุกคนไปคิดเอาเองก็ลองคิดดูว่าใครเป็นคนถ่ายรูปไปให้มันลงไอจีอ่ะก็ไปลองคิดเอาเอง
เออ
แต่ตั้งกล้อง
น้องสาวน้องสาวน้องสาวมา
<laughs> ไม่มีไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้เขาถ้าวันหนึ่งถ้าเขามีผมจะรู้
น้องสาวมา เออ อ่า
เออแต่ตอนนี้คือที่ผมรู้คือไม่มี
ใช่ครับ
อ่ะพี่บอยอีกเรื่องหนึ่งโดนโกงตุ๊กตา
อุ้ย
อ๋อใช่
อ๋อ
ยังไง
อยากโดนด้วยไหม
จริงๆไม่อยากจริงๆร้านนี้เหมือนเคยสั่งเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
เออ
ยังไง
ก็ก็ เรียกว่าไงดีครับก็ตามที่เป็นข่าวเลยนะครับ
เยอะอยู่นะ
ก็เยอะอยู่ครับก็
เห็นว่าหลักแสนเลย
คือมันเป็นนี่ว่ายังไงดีกับกับเจ้านี้ก็คือผมก็ซื้อกันมาหลายปีครับ
อืม
เอ่อแต่ว่าช่วงหลังๆสักปีสองปีหลังเนี่ยเขาคงมีปัญหาอะไรทุกอย่างแหละเขาก็เอาเป็นว่าเงินที่ผมจ่ายไปอ่ะไม่ได้ของ
อืม
ครับมีมีมีทั้งที่จ่ายไปไม่ได้ของแล้วก็ที่จ่ายไปของยังไม่ออกแต่ตอนนี้เราก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วว่าถ้าของออกเขาจะมีของให้เราหรือเปล่า
เราดำเนินการยังไงไปบ้างแจ้งความอะไร
เออของผมเนี่ยตอนนี้คือผมยังอยู่ในช่วงที่รวบรวมทุกๆอย่างรายละเอียดอยู่ครับ ยังไม่เสร็จเอาง่ายๆแต่ว่าจะไปแจ้งความแน่นอน จะต้องจะต้องพึ่งกระบวนการทางกฎหมายแน่นอนครับ
ใช่เคสเดียวกับที่มีข่าวว่า
พี่เต๋อ
อันนั่นแหละเคสเดียวกันเลยฮะคือพี่เต๋อพี่ซันนี่อะครับ
บอยโดนไปเยอะไหมอ่ะ
ก็ก็ประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอยังรวบรวมหลักฐานไม่เรียบร้อยครับผมเอ้ยยังรวบรวมยอดไม่เรียบร้อยครับเดี๋ยวถ้าเรียบร้อยเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าวันที่แจ้งความเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันอีกที
เข็ดเลยไหม
เข็ดไหมเออ
เข็ดไหม
ไม่เข็ดหรอก เราก็ยังซื้ออยู่แต่เราจะต้องดู
ก็กลัวเข็ดเพราะว่าคือเออเวลาเราจะซื้ออะไรอ่ะเราก็ระวังอยู่แล้วครับ
ดู
อย่างเจ้าเนี้ยที่ซื้ออะความจริงแล้วที่ผ่านมามันก็ไม่มีอะไรแต่อยู่ดีๆมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยก็คือถ้าพอมันเราเรียกว่าอะไรดีครับ เราก็ต้องทวงสิทธิ์ของเราครับที่ที่ว่าคือในเมื่อเราจ่ายเงินไปแล้วเราก็ต้องได้ของอ่ะถ้าเราไม่ได้ของหรือว่าอะไรก็ตามที่เขาแบบไม่ทำตามคำพูดหรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องใช้เอ่อจิตทางกฎหมายในการช่วยจัดการตรงนี้ครับผม
พี่เกรทไม่โดนเนาะ
ไม่โดนไม่โดนไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์
ก็เดี๋ยวไปแจ้งความครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต